เคยเล่นบ่ ผีถ้วยแก้วน่ะ ว่ากันว่ามันเป็นประตูเชื่อมระหว่างโลกคนกับโลกผี เฒ่าแก่แต่ก่อนบอกว่า อย่าเล่น สูเจ้าสิหาเรื่องใส่โต เสียงถ้วยแก้วขูดกับโต๊ะดังอีด อีด ตอนนั้นลมพัดแฮง ไฟในห้องสั่นวูบวาบ พวกข่อยกะใจเต้นตุ้มๆ ต่อมๆ ผีถ้วยแก้วจ๋า มีไผอยู่บ่ เพื่อนคนหนึ่งปากสั่นถาม อยู่ดีๆ ถ้วยแก้วก็เลื่อนเองไปที่ตัวอักษร ม อ อา ย เพื่อนอีกคนอ่านตาม ไม้ แล้วมันก็เลื่อนไปที่ ม อา อืม ไม้ ทำไม บรรยากาศตอนนั้นคือขนหัวลุก มันเขียนต่อ มา เอา วิญ ญาณ สูเอ๋ย วงแตก กระเจิงกันคนละทิศละทาง ไผบ่เคยเจอ สิบ่มีทางเข้าใจดอก แต่ความจริงแล้ว ผีถ้วยแก้วอาจบ่มีอิหยังเลย มันอาจเป็นแค่ ideomotor effect กล้ามเนื้อเฮาสั่นเล็กๆ โดยบ่ฮู้โต ทำให้ถ้วยแก้วเลื่อนไปเอง ความกลัวเฮาต่างหากที่ปรุงแต่งเรื่องราวให้มันน่ากลัวกว่าเดิม